โอ้ยเดินดีๆนะ โอ้ย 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 นั่งดีๆนั่งดีๆเอาขาฝั่งนู้นออกสิเอ้ย เราทำยังไงอะก็ต้องใช้ชีวิตอย่างอยู่อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรนะมันคงจะไม่ยากหรอกมั้งก็แค่ใช้ชีวิตร่วมกับไม้เท้านี่เองอะพี่นา
เริ่มเลยไหมล่ะกูจะทำอะไรก่อนนะอันดับแรกอะ
อย่าเพิ่งทำอะไรได้ไหมอะขอนอนพักแป๊บหนึ่งกลับจากโรงพยาบาลมา
งั้นเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกัน
หมอโหดมากเลยอะ
เออเอาขาขึ้นมา
อ่ะอ่ะ
เออ เราก็ต้องทำอย่างนี้แหละบัว ก็เอาไม้เท้าตรงนี้แล้วกันเนาะเผื่อจะแบบอยากจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยเออนอนก่อนไว้เลย โอ้ระวังนะงั้นเดี๋ยวพี่หน้ามานะบัว
โอเค เฮ้ยเฮ้ย หลับไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย หิวข้าวจังหาอะไรกินดีกว่า โอ้โอ้ยโอ้โอ้ย ลืมตัว นึกว่าตัวเองหายดีแล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ย มีไข่อยู่งั้นกินไข่เจียวแล้วกัน เอาจานก่อน ถ้วย ลำบากชะมัดเลย โอ้ โอเค อืม อ่า โอ้ ไม่ต้องตักข้าวก่อน อืม ถ้าถือจาน กับใช้ไม้ก็ไม่ได้อีก พี่นาช่วยด้วย
บัวทำอะไรอ่ะ
หนูถือจานไปไม่ได
โอ้ โอ้โหทอดไข่เองเลยเหรอเนี่ย
้
เก่งนะเนี่ย เราก็ไม่เรียกตั้งแต่แรกอ่ะ
ก็อยากลองใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียวดูตักข้าวให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ไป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 
โอ้ยโอ้
โอ้ยบัวใจเย็นๆสิ
ย
เอ้า
พี่นา
ฮะ
แต่ถ้าสมมติเรากินอย่างนี้มันก็จืดไปดิอยากกินอะไรแบบเผ็ดๆอ่ะ
อืมเอาน้ำพริกนรกไหม
เอา
โอเคได้เดี๋ยวพี่ไปหยิบให้ อันนี้
เฮ้ย ขอบคุณค่ะพี่นา
เผ็ดได้ใจแน่นอน
น่ากินอ่ะ โอ
โอ้ใส่เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
้ เผ็ดน่าดูเลยแต่อร่อยค่ะ
เป็นไง
อืม
อร่อยพี่นาบอกแล้วน้ำพริกนี้อร่อยมาก
โอ้ย โอ้ นี่น่าเผ็ดอ่ะ
โอ้ เผ็ดเหรอเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาน้ำให้เดี๋ยวไปเอาน้ำให้
เผ็ด เออ
โอ้ยกินเยอะเกินไปเปล่า เฮ้ย เอา ก็ดูตักไปซะเยอะอาจจะไม่เผ็ดได้ไงเล่า
แต่มันอร่อยอ่ะพี่นา
อืม
ว่าไม่ได้ ข้าวกินแล้ว น้ำก็กินแล้ว เบื่อมากเลยอ่ะ ทำอะไรดีอ่ะ พี่นา
ฮะ
หนูอยากออกไปข้างนอก
บัวไปก่อนเลยเนี่ยพี่นาคุยงานอยู่อ่ะ
งั้นเดี๋ยวมานะเดี๋ยวขอไปเดินเล่นข้างนอกก่อนแล้วกัน
ได้ได้ได้แต่ระวังตัวด้วยนะมองซ้ายมองขวาด้วยระวังโจรด้วยล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่นา
อย่าไปที่เปลี่ยวๆละบัวเดี๋ยวพี่นาเข้าไปทำงานก่อนละกัน
ค่ะ
โอเค
เฮ้ย ลำบากใช่ไหมเลย ได้เราไปเล่นหน้าบ้านแล้ว สงสักแล เมื่อย โอ้ โอ้ โชคดีนะที่วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อน สบายสบาย โอ๊ยไอ้
หยุด หยุด
คุณถึงใครอะ
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมด
ไม่มี ไม่มีไม่มีจริง
เร็วๆ อย่าตุกติก
เฮ้ยลืมไปคุณหมอเคยสอนวิชาป้องกันตัวมันแล้ว
เราไม่มีมือป้องกันตัว อย่างนี้ใช่ไหมเรามีแค่ขาเดียวเรากระโดดเตะเลย อย่างนี้เลยแล้วมันมาข้างหลังอีก
โอ้โหหมอ
อย่างนี้เลย
บูมาก
คนไข้ของหมอต้องทำได้
เอาไม้กลับ รู้แล้ว ไม่มีเงิน
โกหก
โอ้ยอยาก
ส่งมาในนี้
อยากเอาใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้อันหนึ่งนะอันหนึ่งนะ
เร็วๆ เอ้ย นี่เธอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ อืม เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
โอ้ย
โอ้ยหยุด
นี่ดีกว่า
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ย
อยู่ไหนแล้วอะเหนื่อย โอ้ย เฮ้ยคงจะไม่มาแล้วมั้ง เฮ้ย มาแต่ตอนไหน ชื่อใครอะไรคะ
มอน
ใยหม่อนเนาะ อายุกี่ปี
ควาย
อ๋อแล้วมาทำอะไรอยู่
จะเอตา
อ๋อฟังไม่รู้เรื่องเลยให้พี่ช่วยดันไหม
เจ
อือ พี่เล่นบ้างเดี๋ยววางก่อน จะเอ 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 งั้นเดี๋ยวพี่ไปเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะโอเคไหม
โอเค
โอเคโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเจ็บขา เอ้ยเก่งมาก พี่ไปกันนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ยน่ารักจริงๆเลย โอ้ ไหนลองเล่นม้าหมุนดูสิ เฮ้ย เออ เออ ลำบากโอ้ย เฮ้ยไปเล่นอย่างอื่นดีกว่า กลับมาสักค่ำเลยเราเล่นเพลินเลย โอ้ย พี่หน้านะพี่หน้าหายไปเลย ว่าไปก็คำนั้นเนี่ยแบบน้ำกันดีกว่า โอ้ย อาบน้ำก่อนละกัน เฮ้ยแต่ลืมไปเลย จะอาบน้ำไงในเมื่อเขาไม่ให้เอาผ้าแผลโดนน้ำและก็ก็มีไม้เท้าอยู่ด้วยอ่ะ ทำไงเดี๋ยววันนี้ อ๋อ รู้ละ นี่ไง นี่ จะได้ต้องเปียกละวิธีนี้แหละวิธีบ้านๆเราต้องตั้งไม้ก่อนนะ ไม้เปียกไม่ได้ โอเคไป โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตั้งแรงๆเฉยเลยอะใส่ถุงอย่างนี้ไม่พอต้องตั้งขาสูงด้วย ลำบากลำบนจริงเลย โอ้ย กว่าจะอาบน้ำเสร็จ ได้ลานอนแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่คิดเลยว่าขาหักจะมีอุปสรรคมากมายขนาดนี้อ่ะ
เอ้าบัว เป็นอะไรอ่ะ
ก็ขาหักอ่ะ
เฮ้ยทำไมถึงขาหักเนี่ย
เรา ไปตัดต้นไม้มาแล้วมันตกอ่ะ
โอ้มามานั่งก่อนนั่งก่อนไปเดี๋ยวเราช่วย เร็ว อันนี้นี่อ่ะ นั่งนั่งนั่งก่อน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 
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ้โอ้โอ๊ยต้าไหนแกล้งเราเนี่ย
เปล่าเราไม่ได้แกล้งแบบว่าพอดีมือมันลั่นอ่ะอ๋อขอโทษขอโทษขอโทษมามาเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เจ็บขาอยู่โถเอ้ย
เอ้ย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเธอหนักเกินไปเธอเดี๋ยวเราไปหาของมาช่วยเธอดีกว่า
เดินไม่รอดแล้วเนี่ย
นี่ไง
อะไรเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โอเค
จับไว้แน่นเดี๋ยวเราจะยกเธอขึ้น
แป๊บนึง
ไป
ไม่เอาไม่เอาเบาเบาโอ๊ย เจ็บขาหมดแล้ว เพื่อนเจ็บยังจะแกล้งอีก
โอ้เราขอโทษเราไม่แกล้งแล้วมาทีนี้เราช่วยจริงๆเลยโอ๊ย ไป
โอ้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  พอแล้วหยุดหยุด
เป็นภาระฉันอีก
เอา
โคตรเหนื่อยเลยน้ำหนักก็หนัก
เรานี่แหละน่าจะตายก่อนเธอ
เอองั้นเราไปแล้ว
โดยเพื่อนแกล้งโถ่ เวลาเราจะตรงไหนเนี่ยชอบมีคนมาดูจังเลย โอ๊ย
แฮ่ขอโทษทีไม่ได้ตั้งใจ
มานี่เลยมานี่
เออได้ได้
ทำงี้ได้ไงคะ กล้าดียังไง ถึงมาเหยียบขาเรา
โอ๊ย
รู้ไหมว่าหมอได้สอนวิชาป้องกันตัวให้เราด้วยนะ
แล้วไงมันจะสู้คนขาดีอย่างเราได้เหรอ
อยากลองไหมล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย โอ้ no โอ้ no
โอ๊ย อย่าให้มันตก
โอ้ยอมพี่ยอมพี่โอ้ย
เอามา โอ๊ยพอแล้วเหนื่อย ทุกคนคะเนี่ยคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของบัวตอนที่ขาหักนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe บัวด้วยกดติดตามช่องทางทุกทางนี้ Facebook ทางนี้ ไอ จี ตกทางนี้ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ no
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ